อดทิ้ง ทหาร ผู้รักชาติในระดับชั้นผู้น้อยในแนวหน้าทอดทิ้งประชาชน แล้วรัฐบาลเช่นนี้ทหารเช่นนี้เราจะหวังอะไรจากเขาได้เหรอ ขี้ขลาดตาขาว เพราะฉะนั้น อย่าให้ประชาชนคนไทยอย่าให้ทหารไทย ต้องเจ็บตายอีก แค่นี้ก็เจ็บช้ำน้ำใจกับคนในชาติพออยู่แล้ว ยังมีหน้าลอยหน้าอยู่ในอำนาจเป็นบ้านอื่นเรือนอื่นเขาออกกันไปแล้ว สถานการณ์เลวร้ายทุกวัน เลวร้ายลงทุกวันไม่นับรวมถึงข้าวยากหมากแพงภัยพิบัติ การก่อร้ายในภาคใต้ไอ้รัฐบาลนี้มันขี้ขลาดแล้วล้มเหลว พวกกูไม่ได้ไปล้มมึงมึงต่างหากมึงล้มตัวมึงเอง เป็นรัฐบาลที่ไม่มีประสิทธิภาพไม่มีขีดความสามารถจะพาชาติบ้านเมืองฝ่าฟันวิกฤตในขณะนี้ไปได้ไม่ว่าหน้าไหนทั้งนั้นเราหวังใครไม่ได้ เราหวังจากพวกเราผู้รักชาติและคนที่อยู่ที่อื่นในโลกนี้ที่ฟังเราอยู่ดูเราอยู่พวกท่านทั้งหลายคือผู้ที่ชาติจะหวังพึ่งได้ ผมไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรหรอก บ้านเมืองนี้มันมีผู้ปกครองและราชการพวกข้าราชการทั้งหลายที่ไม่สำนึกในชาติไม่สำนึกในหน้าที่ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวทรงตรัสไว้ เพราะฉะนั้นที่บ้านเมืองต่ำทรามทุกวันนี้ เป็นเพราะนักการเมืองข้าราชการเลว มันจึงเป็นเช่นนี้แล้วพวกเราจะยอมให้มันอยู่ทำไม โหวตโนมันก็น้อยไปต้องถีบแม่งออกไป ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือให้พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณด้วยครับ ครับขอบพระคุณครับพี่น้องครับ พลเอก